เป็นนักกีฬาแล้วก็ไปเที่ยวในที่อโคจร บังเอิญไปเจอพวกที่ พูดง่ายๆว่า นักเลงหัวไม้เป็นพวกที่ไม่มีความคิดไม่มีสติขาดสติ
นี้แหละ ท่าน
แมนชั่นนะ
ตอนนี้มันโผล่นี่ แล้ววนกลับมาโผล่นี่เดี๋ยวเราไปวนมาแล้วกลับมาโผล่
ถอยมาถอยมา ได้แค่3 คนเหรอ
นี่
สี่
สี่
โอเคเอามาเอาประมาณตรงนี้แล้วกันแล้วไอ้รถของไอ้
ไม่ดีนะ
กล้องพนักงานสอบสวนอยู่ไหนกล้องพนักงานสอบสวน
ไกล
ดูนี่ บันทึกเสียงด้วยได้ไหม
มาตรงนี้ไป
เห็นผู้ต้องหาด้วยเห็นผู้ต้องหาด้วย
หัวมันถึงข้างในเลย
ธรรมชาติที่แบบจริงๆที่แบบจริงๆเลยนะ โอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังขับหนีไปใช่ไหม จุดตอนนั้นยังอยู่จากข้างหลังใช่ไหม
ข้างหลัง
อยู่ตรงไหนประมาณ
เนี่ยสุดแมนชั่น
คิด เข้มแข็งดิ
ที่แบบ
เข้มแข็งเลย
ร้อนขา
ร้อนขาว่ะ มาเนี่ยเรากะ จะมาตามคนเสื้อดำ
แล้วมีกลุ่ม
แต่ออกมาแล้วก็เลยสับสนไม่รู้ใครยังไงแล้วอยู่ๆไอ้ เชนก็
นู่น
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
โอเคเองจอดตรงนี้แล้วก็แล้วเองไอ้เชนอยู่ตรงไหนที่มันบอกเองตอนนั้นไอ้เชนอยู่ตรงไหน
เนี่ย
ขึ้นรถยัง
แถวเนี้ยแหละครับ
ขึ้นรถยัง
ยืน
อยู่ประมาณนี้ไหมแล้วเชนว่าไงนะ
มันไปไหนเนี่ย นั่นรถคันนั้นเปล่า รถใช่รถ
ไปนู่นแล้ว
แล้วใครเป็นคนบอกว่าอยู่บนนู้น
เนี่ยแบบรถคันนั้นเปล่า
ใครพูด